ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้อยู่ที่สมุทรปราการเนาะนะครับมาทำธุระประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยผมมี บ้านหลังหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่สุพรรณบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังที่สวยมากๆนะครับอยู่บนพื้นที่ประมาณ112ตารางวานะครับแล้วก็ความพิเศษเนี่ยก็คืออยู่ติดถนนลาดยางนะครับเหมาะกับทำเลค้าขายเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นบ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ เป็นบ้านชั้นเดียวเนาะนะครับ ที่นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ3ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง แล้วก็จะมีต่อเป็นที่จอดรถไปให้ด้วยนะครับ นี่เพื่อนๆนะครับ ก็ใช้โดรนถ่ายมาให้นะครับ เดี๋ยวจะเห็นมุมสูงด้วยนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ เพื่อนๆ อยู่ใกล้ตลาดนะครับ โรงเรียน โรงพยาบาล สถานที่ราชการเนี่ยไม่เกิน 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยคือจริงๆอยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุมชนแล้วนะครับ ก็หลังบ้านก็จะมีเป็นพื้นที่โล่งๆหน่อยนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีบ้านนะครับ ปลูกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะใกล้จะเป็นชุมชนแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะมีบ้านไว้เป็นพื้นที่ค้าขายได้ด้วยนะครับ หรือคนในเมืองเนี่ยอาจจะ ซื้อไว้นะครับ <laughs> มีเสียงนกด้วย อย่างคนในเมืองนะครับ อาจจะซื้อไว้เป็นพักผ่อนนะครับ หรือว่าเอาไว้ทำธุรกิจเล็กๆนะครับ ช่วงหลังเกษียณเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ลองดูนะครับ ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ